สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าไพสิมาพาไปงมหอยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ สวัสดีอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะคะเด้อ ทุกบ้านทุกช่อง มื้อนี้ได้โอกาสดีแล้ว อากาศร้อนๆ สิพาไปงมหอยเนาะ สิได้หรือบ่ได้จั่งตามไปเบิ่งพี่น้อง ทีมงานเนาะ ท่งนายามแล้งพี่น้องเอ้ย พุ้นละลงไปห้วยไปฮ่องพุ้นละ เดี๋ยวเจอกันอีกพี่น้อง มาฮอดหนองแล้วพี่น้อง มาฮอดห้วยแล้ว บาดนี้สิงมหอยเนาะค่ะ งมหอย งมหอยต่อไป เอาค่ะ มางมหอยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ป้าไพสิลงงมหอยแล้ว เอาน้องธนา มือกล้อง แย่งลงห้วยลูก เอาลงห้วยเลยหนู เขาบ่ได้ย่างหนี เขาหลีกทางเจ้า บ่ งมหอยพี่น้อง ปีละเทื่อสองเทื่อ เสียงอาจจะบ่ดังเด้อพี่น้องเด้อ บอกให้หน้าเสียงบ่ดังปานใด
เสียงบ่ดังเท่าใดเด้อครับ
เนี่ยใส่ยาเลยบ่กล้อง เนี่ยคือรถน้ำหอยน้ำหอยเนี่ย อะไรเนี่ย ไปงมหอย คนงมหอยซอย <laughs> มางมหอยพี่น้อง มางมหอย ตั้งกล้องไว้ก่อนเด้อ สิเห็นหงบ่ ห้ามซูนกล้องยาเด้อ ทวนมาเด้อ เดี๋ยวน้ำไปใส่มันเด้อ โอ้ย ใส่ถุงมือก่อน ก็สิได้ตัดก่อนครับ บ่มีมือกล้องพี่น้องเอ้ย มือกล้องก็จะลงลุย เนาะ โอ้ย ลงไปเด้อ ขี้จอ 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 ปลา ปลาปลาปลา
จับได้ยัง
โอ้ย ไปจักหน่อยปะนะ ปลายังว่าเด่นลง
เอาได้ยัง
เอาบ่ได้ มันไปแล้ว มันใช้ปลาเข็ง
โอ้
อ้าว บ่วุ่นสองมือเลย
โอ้ โอ้ ขาลอยตรงลงตรงนั้น
เอาถังไปให้ย่าหน่อย เอาถังไปให้ย่าใส่หอยไปเลย เต็มมือ อยู่พุ่นละ อยู่พุ่นละ อยู่นำโทรศัพท์พุ่น อย่าไปพุ่นละ ได้เบิดซุหอยพี่น้อง หอยเชอรี่ก็ได้ หอยขมก็ได้ มาคุยหอย งมหอยขมพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อนโพด ลงน้ำลงน้ำ ลงข้างหน้าได้บ่
บ่ได้
ลงมาเล่นน้ำสิบ่
กลัวน้ำ
ลงมาเลิกเด้อ สัญญาณน้ำ ย่าบ่ได้ให้ลงมาเด้
ตรงลึกเลย
ย่านน้ำอย่าลง ลงมาหั่นล่ะ บ่ต้องมาลงมาเลย ก็สั่นขึ้นมาโน่นพี่ นี่โน่นที่เห็นมึง
เนี่ย
เออ
นี่แหละ
นี่เด้ นี่รอดนี่มาเลิกเด้อล่ะ
เดี๋ยวหน่วยหนึ่ง
พอได้แกงนี่ดอกพี่น้องเอ้ย พอได้แกงอยู่ อ้าว สรุปแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ขึ้นจากห้วยจากฮ่องแล้ว นี่ละผลงานเนาะค่ะ บักหอยของเฮา หอยขมค่ะพี่น้อง หอยขม ได้อ่อมบักใหญ่พุ้นละมื้อนี้ มาเด้อ มากิน เมียกินต้มหอยนำกันเด้อ อ่อมหอยนำกันจ้ะพี่น้อง ขอสรุปลงไว้แค่นี้จ้า จากการมางมหอยปีนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยจะได้กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ